สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเจลูกอีสานในวันนี้นะครับกับน้องเพิร์ดนะครับวันนี้ครับน้องเพิร์ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีไหม ครับวันนี้น้องเพิร์ดทำอะไรแกงเห็ดใช่ไหม
จ้ะ
แกงเห็ดนะครับเห็ดเพิ่งนะครับนี่ครับ กับยายนะครับ นี่ครับ ยายเป็นผู้พาทำนะครับ นี่ครับเตาถ่านนะครับ ความแซ่บอยู่ที่เตาถ่านนะครับ นี่ครับ ต้มเห็ดเผิ่งแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าครับ
ปลาร้าค่ะ
กับยายดีนะครับหลานกับยายครับสองคน
น้องเพิ่นไปน้ำปลามา
น้ำปลา
ครับ ดังเดิมนะครับ เอาเกลือหน่อยนึง สูตรของยายลีนะครับ โบราณนะครับ นี่ครับ กับน้องเพิร์ดนะครับ น้องเพิร์ดก็ตำโขลกพริกให้ยายแล้วครับ นี่ครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวเอาตำเห็ดยัดไอ้ดอกขึ้นน้ำกันเลย
ครับใส่ พริกแล้วครับ
ใส่ซ้ำนั่น
น้ำปลาหน่อยนะครับ
ให้ยาดอกก่อนเด็
ไอ้ดอกน้ำมันเทลุงเดี๋ยวแล้วมักเผ็ดดี
นี่ครับ ผักอะไรน้องเพิร์ดเนี่ยผักอะไร
ผักอีติ้ว ผักอีติ้วกับผัก
ผักติ้ว ผักติ้ว
กับผักอีตู้
ผักติ้ว กับ
ผักกีจู
ผักอีลัก
ผักแมงลักนะครับนี่ครับ ยายนะครับนั่งทำกับหลานสาวนะครับน้องเพิร์ด
ตันนะจ๊ะอาบน้ำแล้วเหรอ
นี่ครับ
ยาตีคายทำอยู่
อะไรทำอยู่
นี่ครับ
หายทำ
ยายกับหลานสองคนนะครับ กับสูตรเด็ดแกงเห็ดเพิ่งนะครับ
เม็ดถึง
โบราณครับน้องเพิร์ดกับยายนะครับ
เอารายการดูทั่วละอี
นะครับ
ผมมามัดถึงกระเทียไอ้นี้หรอก
นี่ครับ นี่ปั๊มพริกอยู่นะครับ
บ้านดอนเงินแห้งแห้งเขาว่า บ้านดอนเงินแห้งเอ็ไอ้นั่นมาหันมานี่บ้านมาบ้านแขวกว่าแห้ง
เดี๋ยว นี่ครับน้องเพิร์ดนะครับ
โอ้
บักนั่นหิวเขา คุ้มแกงเห็ด
อันนี้
สภาพอากาศ
มันไม่จีซ่าหิวเขา
ครับ
ฮะ เมื่อนี้ตกทั้งลำพอง
แกงเห็ดเพิ่งนะครับนี่ครับบรรยากาศฝนก็จะตกนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับแถวบ้านนะครับแถวที่อำเภอเชียงยืนนะครับ เนี่ย ครับ
แล้ว บอกแม่มาเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เพิร์ดน้องเพิร์ดตำอยู่นะครับใช่ไหมน้องเพิร์ด
ก็ทำหน้าแบบ
เพิร์ด ตำ
จะทำสีหน้า
นะครับ นี่ครับสูตรของ
ไปบ้าน
น้องเพิร์ดกับยายนะครับ นี่ครับอ้าว เสร็จแล้วยายใส่พริกแล้วใช่ไหมเพิร์ด
ใช่แล้ว
นี่ครับทำกันสองคนนะครับ ช่วยกันทำนะครับ
ล้างสากก่อน
ทำเสร็จก็ต้องล้าง นี่ครับ แม่ นี่ครับเตรียมใบแมงลักอยู่นะครับหรือผักอีตู้บานเฮานะครับ นี่ครับ น้องเพิร์ดช่วยยายทำแกงเห็ดเนาะเห็ดเผือง
เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง
ใช้เตาถ่านแซบนะครับ นี่ครับเตรียมผัก เขาต้อง
เพิ่นก็มาไว้พี่น้องเพิ่นพี่
แกงใส่ถ่าน เห็ดเผือกต้องแกงใส่เตาถ่านซึ่งสิดีนะครับคันแกงใส่เตาแก๊สสิบ่แซ่บแม่ว่า
พูดอะไร ก็สร้างมา
สูตรโบราณปลาแดกแหน่เกลือแหน่ผงชูรสแหน่น้ำปลาแหน่ อย่างนิดหน่อยครับตามสูตรดั้งเดิมนะครับ แล้ววันนี้น้องเพิร์ดก็เป็นมือช่วยยายนะครับหัดช่วงนี้ก็เริ่มหัดทำ กุ๊กทำอาหารถูบ้านล้างจานนึ่งข้าวได้หมดแล้วครับไปตลาด ช่วยยายได้หมดแล้วครับ นี่ครับโอ้ยหอมใช่ปะ
หอมกัน
เออ
หอม
หอมอุ้ยหุยแล้ว
หอม
เพื่อน
หอมขนาดนี้
นี่ครับเดือดแล้วครับโอ้โห คนหน้าแซบครับเป็นตาแซบแท้น้องเพื่อน เป็นตาแซบแท้ไหมน้องเพื่อน
จ้ะ
อันนี้เด็ดหน้าใจเขาแล้ว
อย่างว่าอย่างเมื่อย่างไกลๆที่ไหนอย่างออกไปไกลเพราะนั้นเมื่อต้องย่างไกลๆ จะเห็นว่าย่างปรุงเลย
เก็บไปอันนั้นไปไปไหม
ฮะ
เก็บไว้
เก็บยัง
อันนั้น ของมันมาพี่อยู่นะเฮียจะใช้สิ
ใส่ผักแมงลักเลยครับเนอะ หรือผักอีตัว
ตักให้ยาดอกกัน
ฮะ
ตักให้ยาดอกก่อน
ยาดู
เอาจบผมจบคลิปแค่นี้ครับเพราะ แม่กระโปรงเสร็จแล้วนะครับแมงลักก็จบถือว่าจบแล้วครับ เดี๋ยวก็รอให้เดือดแล้วก็เสร็จแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ เราทาน ถือว่าลงนี้ แค่ใบแมงลักก็ถือว่าจบแล้วครับปรุงเรียบร้อยแล้วเอาเพิร์ด
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณด้วยขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับ